ป้าปูรีวิวมาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ เรามาทำความรู้จักกับหิน ที่ชื่อ อเมทิสกันค่ะ หินสีม่วงนี่คืออเมทิสนะคะ อันนี้ไซส์เล็ก นี่นะคะ ใหญ่เล็ก เขามีหลายไซส์นะคะ อันนี้ก็เล็ก น่ารักนะคะ อันนี้ แล้วก็มีหลายสีนะคะ เฉดสีเขาก็จะออก เนี่ยค่ะ ม่วงอ่อนๆ จนจะกลายเป็นชมพูประมาณนี้นะ แต่มันก็ยังอยู่ในโทนม่วงอยู่นะคะ แล้วก็จะมีลายลายอย่างนี้ชั้นลายของหิน เห็นไหม อย่างนี้นะคะ แล้วก็ม่วงเข้ม บางเส้นเขาก็จะม่วงเข้ม เห็นไหมคะ มีเข้มกว่านี้อีกนะ แต่ว่าปูไม่มีของ แล้วปูก็จะมีประมาณนี้นะคะ ให้ชม แล้วลายหินเขาก็จะอย่างนี้เลยค่ะ บางส่วนเขาก็จะใช้หินที่มีลายขนาดนี้เลยนะ ป้าปูจะชอบ มาแล้วแต่คนชอบอะนะคะ บางคนเขาก็ชอบแบบลาย บางคนเขาก็ชอบแบบทึบๆ เข้มๆ แต่หินตัวนี้นะคะ บางทีเขาก็ย้อมสีนะ ย้อมสีลงไปในหินเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ แต่ก็ยังเป็นหินอเมทิสอยู่นะคะ เดี๋ยวป้าปูจะมาอ่านตามตำราให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ ว่าหินอเมทิสเนี่ยที่มาเขาเป็นยังไง เขาให้คุณอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหนังสือของคุณสุริยศักดิ์นะคะ อมตกุลนะคะ <coughs> ลักษณะนะคะ ลักษณะเขาก็จะกลายเป็น ก็จะอยู่ในกลุ่มควอตซ์นะคะ แล้วก็มีสีชมพูม่วงอ่อนไปจนถึงม่วงเข้มตามที่ป้าปูบอกนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้เมื่อถูกความร้อนนะคะ แหล่งที่พบนะคะ ก็พบในสหรัฐอเมริกา บราซิลนะคะ ออสเตรเลียนะคะ แคนาดา มาดากัสการ์นะคะ กลางไปทำไม ศรีลังกา อินเดีย และแอฟริกานะคะ คุณสมบัติเฉพาะตัวของเขานะคะ ให้ดูหินไปด้วยแล้วกันนะคะ มีพลังในการบำบัดสูงนะคะ ช่วยปกป้องผู้สวมใส่จากพิษของแอลกอฮอล์นะคะ ขจัดพิษสุรา แก้อาการมึนเมาอันเนื่องจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ บำบัดผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเม็ดเลือด ช่วยฟอกโลหิตนะคะ สร้างเม็ดเลือดนะคะ หินตัวนี้นะคะ ช่วยบำบัดอาการนอนไม่หลับนะคะ บำบัดความผิดปกติในผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนนะคะ ช่วยขจัดอาการฝันร้าย ปกป้องรักษาผู้สวมใส่นะคะ ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะ มีพละกำลัง ช่วยบำบัดโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้นะคะ ดีต่อหัวใจปอดและระบบหายใจนะคะ ช่วยยกระดับจิตใจและช่วย ช่วย ชำระจิตใจให้สะอาดปราศจากอารมณ์ขุ่นมัวนะคะ ขจัดความรู้สึกหรือความคิดทางด้าน ลบให้หมดสิ้นนะคะตัวนี้นะคะ ทำให้จิตใจสงบมีสติไม่ฟุ้งซ่านใครฟุ้งซ่านเครียดนะคะ ใส่เลยจ้า คันจมูก <laughs> กระตุ้นการรับรู้ทางประสาทสัมผัสนะคะปลุกพลังจิตสำนึกนะคะและกระตุ้นการเรียนรู้ให้ ก่อเกิดปัญญานะคะก่อเกิดสติปัญญานะคะ วิธีใช้ตามตำรานะคะวิธีใช้เขาก็จะ ในผู้ป่วยที่มีอาการผิดปกติเกี่ยวกับโลหิต หากอาการดังกล่าวนะคะเกิดอย่างเฉียบพลันให้นำแอเมทิสเนี่ยนะคะล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะแล้วลงไปแช่ในน้ำ สักครู่น้ำกินอ่ะแล้วก็เอามาดื่ม แค่สักพักหนึ่งนะคะแล้วมาดื่มนะคะ จะช่วยบรรเทาอาการดังกล่าวให้ทุเลาลงแต่ป้าปูแนะนำว่าไม่ควรจะเอาแบบที่มันเจาะรูเป็นเครื่องประดับแบบนี้นะคะเขาจะมีแบบเป็นเม็ด เป็นก้อนกลมๆไม่มีรูใดๆอันนั้นก็จะทำความสะอาดง่ายนะคะก็จะเอามาใช้กินควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่นอนไม่หลับนะคะให้นำอเมทิสนะคะไว้ใต้หมอน หรือใส่ก็ได้นะคะถ้าไม่ไว้ใต้หมอนก็ใส่ในที่มือใส่ที่มือที่คอก็ได้นะคะแล้วก็จะทำให้หลับสบายนะคะไม่ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะฝันร้ายหรืออาจกำไว้ในมือขณะทำสมาธิก็ได้นะคะฝึกสมาธิจะทำให้จิตใจผ่องใส ผ่อนคลายและ สงบมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่ปวดหัวปวดศีรษะอยู่เป็นประจำนะคะให้วางอเมทิสไว้กลางหน้าผาก ไว้กลางหน้าผากนะคะในขณะที่รู้สึกปวด หรือทำสมาธิสูดลมหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะคะจะทำให้อาการดังกล่าวทุเลาลงนะคะ ถ้าไม่ใส่เนี่ยบางทีป้าปูเป็นนะป้าปูก็วางเหมือนกันนะบางทีปวดหัวเยอะๆก็จะเอามาวางอย่างเงี้ยค่ะวางแบบ พักหนึ่ง แต่ส่วนมากจะใส่ แต่ถ้าเป็นหนักๆจะเอาอย่างนี้เลย เคยเป็นเยอะๆก็จะอ๋อปวดหัวแบบปวดหัว ก็จะทำอย่างนี้ก็เคยทำนะคะก็ช่วยได้นะคะ ถึงไหนแล้ว เนี่ยแล้วก็ <laughs> หลงหน้า นะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ <coughs> มีที่อยู่อาศัยที่ผิดหลักฮวงจุ้ยนะคะ ให้นำอเมทิสนะคะ ไปวางในส่วนที่มันจะต้องแก้ไขตรงที่มันผิดเนี่ยค่ะ ให้ไปวาง พลังของหินจะช่วยแก้ พลังร้ายให้กลายเป็นดีได้ เขาก็จะมีเป็นเราถ้าเราไม่มีเป็นก้อนๆใช่ไหมเคยถ้าคนที่สะสมหินหรือเคยเห็นหินเล่นหินมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นแท่งพีระมิดเป็นผลึก หินสีม่วงเนี่ยค่ะ หินอเมทิสเนี่ย สำหรับวางโชว์วางป้าปูก็เคยมีมาขายนะคะ ลูกค้าสั่งก็มี แต่ส่วนใหญ่ก้อนๆใหญ่ๆจะไม่ค่อยได้ติดมานอกจากลูกค้าสั่งนะคะ ก็ถ้าเราไม่มีแบบนั้นเราก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาไปวางในจุดที่จะต้องแก้ไข แต่หินนะคะ ถ้าเราจะใช้พลังเต็มที่แบบแก้ฮวงจุ้ยควรจะไม่มีรู ควรจะไม่ใช่หินเจาะรูแบบนี้เนาะควรจะแบบว่าเป็นหินที่เป็นผลึกแบบนั้นแหละ เป็นแบบอเมทิสแบบตั้งโต๊ะนะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ ดูคลิปเก่าๆที่เคยมีรูปนะคะ ก็คือ จะเอามาให้ดูนะคะ หรือต้องเอารูปเอาคลิปเราแหละ เดี๋ยวจะส่งหามาให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะประมาณนี้ ก็จะเอาไปวางแก้ฮวงจุ้ยได้นะคะ ในจุดที่บกพร่องนะคะ เนี่ยมันก็จะถ้าในหนังสือ หน้าตาเขาก็จะเป็นก้อนๆ คล้ายๆอย่างเงี้ยนะ เป็นก้อนๆผลึกแบบเนี้ยเป็นก้อนๆนะคะ ก็จะช่วยแก้ฮวงจุ้ยนะคะ วันนี้ก็ เราก็รู้จักหินอเมทิส กันดีพอแล้วนะคะมีอีกอันนึง อันนี้ลูกค้าป้าปูนะคะ ลูกค้าป้าปูเป็นไมเกรน เป็นอันนี้ประสบการณ์จริงนะคะ เป็นไมเกรนแบบปวดหัวหาหมอกินยาเลยนะคะ เป็นถึงกับคลื่นไส้อาเจียนกินยา ทีนี้ป้าปูสมัยที่ป้าปูขายใหม่ๆเนาะป้าปูก็จะบอกเขาว่า ตามตำราเขาก็จะบอกว่าหินอเมทิสเนี่ยนะคะ หินอเมทิสตัวเนี้ยก็จะช่วยได้นะคะ จะช่วยให้หายบำบัดอาการปวดหัวได้ ก็เลยบอกแนะนำเขาไป เขาก็ซื้อค่ะทำเป็นสร้อยคอใส่ พอทำเป็นสร้อยคอใส่ไป แล้วพอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาก็มาบอกว่า อาการที่เขาเป็นอ่ะมันหายนะ เราอุปทานหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือก็คนที่แบบไม่เคยใช้เราก็ต้องคิดอย่างนั้นนะว่าเอ๊ะเราอุปทานหรือเปล่าเราหายอ่ะแต่ ก่อนหน้านั้นคุณไม่ได้ใส่คุณก็ไม่หายนะ คุณก็ยังต้องกินยาอยู่ แต่พอเราได้ใส่หินนะคะ มันก็จะช่วย ให้เรากินยาน้อยลงนะคะ ถ้าเราเลี่ยงการกินยาได้มันก็คือดีถูกไหมคะ เราก็ใช้หินเนี่ยแหละค่ะ ใส่ช่วยในการบำบัดโรคที่เราเป็นนะคะ มันก็ง่ายๆค่ะ ปวดหัวหรืออะไรก็ต้องใส่ติดตัวไว้เป็นประจำ การบำบัดต้องใส่เป็นประจำนะคะ เพราะเขาไม่ใช่ยานะคะ ไม่ได้รักษาให้หายขาด ถ้าอาการดีขึ้นเราก็ถอดได้ แล้วถ้ามันเป็นใหม่ก็กลับมาใส่ได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ก่อนใส่ก็ล้างถ่ายพลังก่อนนะคะ ล้างอธิษฐานแล้วค่อยใส่นะคะ ไปเที่ยวทะเลก็ไปแช่น้ำทะเล ไปเที่ยวน้ำตกก็แช่น้ำตกนะคะ ช่วยเคลียร์พลังที่อยู่ในหินออกนะคะ เราจะได้เป็นหินเราคนเดียว ป้าปูรีวิวนะคะ Amethyst